มาคุยถึงเรื่องเครื่องอันนี้นะครับ รถคันนี้แหละ สวัสดีแล้วก็ทักทายพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลดั้มซิ่งทางด้านยูทูบและทางเพจครับ กระผมใจหนุ่มต้นคนเว้าคนจาพี่น้อง ทักทายแล้วก็รายงานตัวคือเก่านะครับ ก็มาพูดถึงเครื่องเนาะ อันนี้แหละเครื่องคันนี้นะครับ เครื่องคันนี้ที่ผมใช้อยู่เป็น SY 1354-10 คันนี้นะครับ ยังไม่ครบ 4 ปีนะ ยังไม่ครบ 4 ปี ก็ 3 ปีกว่า ฝาสูบไปแล้วนะครับ เป็นเครื่องอีซูซุ เครื่องอีซูซุ 4JJ1 มันเป็นปัญหาก็คือ คุยกับหลายๆ คนนะครับ ผมคุยกับหลายๆ คน ที่ใช้รถรุ่นนี้นะ ก็เป็นตั้งแต่ 4,000 ชั่วโมงนะครับ เมื่อวานก็พี่ๆ หลายๆ คนที่เขาใช้นะ เขาก็โทรมาคุยกัน ปรึกษากัน มีสองคันก็พังสองคัน มีสามคันก็แตกสามคัน สำหรับเครื่องอีซูซุ ผมมองว่าเป็นเครื่องอีซูซุจีนที่แบบแม่ง ไอเราที่นะ เนี่ยผมซื้ออันใหม่ เราใช้งานอ่ะ เราซื้อมา แกะกล่องอะนะ รถน่ะเนาะ เราก็รักษานะครับ น้ำมันคงน้ำมันเครื่องเราเปลี่ยน น้ำมันเครื่อง น้ำยาหล่อเย็น นี่ อันนี้เป็นฝาใหม่นะครับ ซึ่งตอนนี้ใส่แล้ว เล็บมงเล็บม้าผมใส่ไปแล้วเรียบร้อย เมื่อวานก็เอาตอนค่ำ แต่ว่าวันนี้ยังไม่ได้ประกอบ เราก็ดูอย่างดีเนาะ ก็ดูอย่างดี มันไม่ได้เกิดจากความผิดพลาดของเราเลยนะ ซึ่งผมมองว่ารถซื้อราคา เอา เกือบ 3 ล้านเนี่ย เครื่องมันต้องดีกว่านี้ไหม เออ ก็ใช่อยู่หรอก เวลาทำมาก็ มันก็ราคาถูกอะ เอา จริงๆ ก็สู้สายเขียวเขาไม่ได้ ราคานี้ แต่ว่าเครื่องมันน่าจะอยู่ได้สัก อย่างน้อยสัก 6-7 ปีไหม เออ มันค่อยพัง แต่ว่า อันนี้แม่งได้แค่ ไม่ถึง 4 ปีอ่ะ ผมก็เลยเซ็งๆหน่อย เครื่องตัวนี้มันเป็นอีซูซุนะครับ อีซูซุ แต่ว่ามันน่าจะทำที่จีนแหละ อีซูซุทำที่จีนแม่ง แล้วก็จีนไม่ยอมเสียเปรียบด้วยอะ เออ ราคาถูก เนี่ย ดูฝานะ แล้วก็ไม่ยอมเสียเปรียบ ไม่ยอมให้มันอยู่ได้นานๆ ให้มันพัง เพราะที่มันของผมไม่แตกนะ ของบางคนแตกบ่าวาล์วเนาะ ของบางคนแตกที่วาล์ว แต่ของผมเป็นรู เป็นรูทะลุเล็กๆ รูเล็กๆ เนี่ย ที่ผมมาให้ดูเมื่อวานนี่แหละ อ่ะ เอาเข้าร่มให้ดูนะครับ ที่ผมให้ดูเมื่อวานเนาะ ก็ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวจะซูมให้ดู อยู่ที่สูบ 4 นะครับ เนี่ย ของผมมันเป็นรูแบบนี้ ทะลุเนี่ย รอยน้ำออกนะ เนี่ย รูเท่าไม้จิ้มฟันนี่แหละ ผมเลยมองกลับไปดูว่า เอ้ย ผมใช้รถอีซูซุมาก็หลายคันเนาะ ก็เลยเริ่มเปลี่ยนหมดแล้ว ก็ไม่ได้ว่ายี่ห้อหรอกนะครับ ไม่ได้ว่า แต่ต่อไปก็คง ถ้าจะซื้อก็ต้องคิดดีๆซะก่อน ผมก็ว่าอยู่ช่วงหนึ่งที่สายเขียวโกเบเขาเปลี่ยนมาใช้อีซูซุแล้วเขากลับไปไม่ใช้ มันเป็นสาเหตุแบบนี้หรือเปล่า มันเป็นฝาปีเนียม ฝาอลูมิเนียมมันแม่งซ่อมไม่ได้ด้วย หรือมันซ่อมได้หรือไม่รู้ ผมก็ไม่กล้าซ่อมหรอก ก็ต้องเปลี่ยนใหม่หมดตังค์ ไอเราใช้รถใหม่เราก็อยากได้ให้มันดีกว่านี้ ให้มันทนกว่านี้เนาะ แต่ว่ามันไม่ทนความร้อนอ่ะ ถ้าเป็นไปได้นะ เอาเครื่อง ไม่ต้องเอาคอมมอนเรลใส่ จะดีมากเลย เหมือนรถสมัยก่อนมาร์คที ไม่เป็นปัญหาอะไรเลยเครื่องนะครับ ดูแลได้ 10 ปี คุณก็ใช้ได้ 10 ปี นี่ ดูแลดีแค่ไหนก็พัง แล้วผมก็ถามทุกคนด้วย แล้วก็พังทุกคนด้วยนะ ไอ้ยี่ห้อเนี้ย แม่งอุตส่าห์คุยโม้โอ้อวดไว้อย่างดี รถผมไม่เป็นไรเลย รถผมไม่พังอย่างนั้นอย่างนี้ ซึ่งพูดไปไม่นานครับ <laughs> อุไกได้ไม่นาน ก็เจ๊งเรียบร้อยนะครับ เจ๊งเรียบร้อย ตอนนี้ก็กำลัง เดี๋ยวรอก่อน สายๆก็คงประกอบเนี่ย อุปกรณ์อารมณ์อะไรก็ยังอยู่ตรงนี้นะครับ นั่นก็อีกคันหนึ่งนะ ก็ยี่ห้อเดียวกันหมดเลย คันนั้นกำลังตัดโซ่อยู่ แต่ว่าเครื่องอันนั้นน่ะ ฝาไม่ใช่ฝาอลูมิเนียมครับ มันเลยไม่เป็นไร ผมปวดหัวมาก มันเสียความรู้สึก เสียความรู้สึกที่ว่า ไอ้เราว่าซื้อรถใหม่อย่างน้อยๆอ่ะ ผ่อนงวดไปหมด 4 ปี มันต้องใช้ได้อีกสัก 2-3 ปี แล้วมันค่อยพัง ตามอายุขัยที่เรารู้จักกันก็ประมาณสัก เอา 7 ปีเนาะ สัก 6-7 ปีมันค่อยพังนะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ย ก็เลยเฟลๆหน่อย มีความรู้สึกที่ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่ก็ดี ดูอะไหล่ผมกอง ถามว่าซ่อมแล้วมันดีไหม ถ้าช่างทำดีก็ดีไปครับ ถ้าช่างทำไม่ดีก็หลายคนเมื่อวานก็ หลายคนก็โทรหาผม คุยเรื่องนี้แหละ คุยเรื่องรถ ก็บางคนซ่อมเสร็จก็บอกว่าจะขายนะครับ ขายแล้วใครจะซื้อเอา ผมถามหน่อย ถามแล้วก็ขาย มีคนซื้อไหม ถ้าขายถูกๆก็มีหรอก แต่ว่าทีนี้ราคาก็ไม่ได้เนาะ ถ้าเราขายถูกๆเราก็เจ๊ง เอาจริงๆ ซื้อมาผ่อนรถคันละ 3 ล้าน เอาสมมติผ่อนตกไป 3 ล้าน ขายจะได้กี่บาทผมไม่รู้ ไม่ถึงล้านอะ <laughs> แม่งก็เลย เอ้า นี่แหละ ก็เลยมาคุยกันครับ ใครจะซื้อรถ ใครจะซื้อนะ ก็ศึกษาข้อมูลดีๆนะครับ ผมใช้ซานี่มา 10 ปีแล้ว จะ 10 ปี รถสามคันอะ ซานี่หมดเลย 10 ปีแล้วมั้ง ไม่ใช่จะนะ 10 ปีแล้ว สามคัน ก็เอาจริงก็วันนี้ก็ออกมาคุยหน่อย มาพูดกันหน่อย แชร์ประสบการณ์กับพี่ๆนะครับ ผู้ที่ใช้รถด้วยกันนั่นแหละ ว่ารถมันพังแบบนี้ <laughs> จะซื้อจะอะไรก็ดูแล ดูดีๆนะครับ ดูดีๆ แต่สำหรับผมนะ ถ้าเป็นไปได้นะ ถ้าทำได้นะ นี่เอาเครื่องเจ้าโตโยต้านี่ใส่ น่าจะแบบดีเลย จริงๆ ผมชอบอะ ชอบเครื่องโตโยต้ามากกว่าตอนนี้ แต่ถ้าบอกเครื่องอีซูซุนี่ส่ายหัวแล้ว ก็ออกมาพูดให้ผู้ที่จะซื้อนะครับ ผู้ที่เล่น รถนะที่จะซื้อรุ่นนี้ก็ คิดดูดีๆแล้วกันนะครับ คิดดูดีๆแล้วกันว่า เรายอมรับได้ไหมในการ ที่จะต้องซ่อมนะ เรายอมรับได้ไหมที่ ใช้ไปสักพักเราต้องเปลี่ยน ฝาสูบนะ อะไรประมาณเนี้ย ถ้าเรายอมรับได้หมดประมาณสัก20,000กว่าบาท30,000รวมค่าช่าง ก็ซื้อไม่มีปัญหาครับ ก็ไม่ได้ว่าเขาไม่ดีหรอก แต่ก็มาพูดให้ฟังว่า ไอ้รถรุ่นนี้เนี่ย อายุประมาณเนี่ย4,000กว่าเนี่ย ถึง8,000เนี่ย แทบจะทุกคันนะ90กว่าเปอร์เซ็นต์นะ แต่ว่าที่ผมถามที่รู้จักกันที่ใช้แถวนี้ศรีสะเกษอุบล เป็นทุกคันนะครับ เป็นทุกคัน แทบจะ100%นะ ก็พูดให้ฟัง เพื่อเป็นข้อคิดเห็นเพื่อเป็น จุดที่ทุกคนต้องคิดถึงนะครับ ว่า มันจะเป็นแบบนี้ ก็เลยมาพูดให้ฟังก็แค่นี้นะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมซ่อมเสร็จก็เดี๋ยวไปทำงานนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูในช่องอุบลดั้มซิ่งครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ